ทุกวันที่ สิบหก และวันที่หนึ่งของเดือน มีคนชอบถามเรื่องเลขเด็ด ถามพระเกจิอาจารย์รูปนั้นรูปนี้อายุเท่าไหร่ พรรษาเท่าไหร่ เพื่อนำไปเล่นหวย ไม่ต้องมาขอกัน เอาไปเลย เก้า พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หนึ่ง สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพ สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี พรรษา หกสิบสี่ หลวงพ่อเงิน พุทธโชติ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร สิริอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี พรรษา เก้าสิบ หลวงปู่นาคโชติโก วัดห้วยจระเข้ จังหวัดนครปฐม สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี พรรษา เจ็ดสิบสี่ สี่ หลวงพ่อปานอัครปัญโย วัดมงคลโคทาวาส วัดบางเหี้ย จังหวัดสมุทรปราการ สิริอายุ แปดสิบห้า ปี พรรษา หกสิบห้า ห้า หลวงพ่อทบธรรมปัญโย วัดพระพุทธบาทชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี พรรษา เจ็ดสิบสี่ หก หลวงปู่เอี่ยม สุวรรณสโร วัดหนัง ราชวรวิหาร กรุงเทพ สิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี พรรษา เจ็ดสิบสอง เจ็ด หลวงพ่อกันธรรมโชติ วัดพญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี พรรษา หกสิบ แปด หลวงพ่อทับอินทโชติ วัดสุวรรณาราม หรือวัดทองกรุงเทพ สิริอายุ หกสิบหก ปี พรรษา สี่สิบห้า เก้า หลวงพ่อรอดพุทธสันโธ วัดบางน้ำวน จังหวัดสมุทรสาคร สิริอายุ แปดสิบสอง ปี พรรษา หกสิบสอง